ขุนค้อนเองก็ได้เคยสอบถามไปทางแมนยูแล้ว ถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 29 ปีท่านนี้ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13AT Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลย มีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ผมได้หยิบยก 3 เรื่องสั้นๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จะเป็นเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลย เดวิด ซัลลิแวน ประธานสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด ยืนยันว่ายากที่จะรั้งดีแคลน ไรซ์ กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษให้อยู่กับทีมต่อไป และพร้อมรับข้อเสนอจากทุกสโมสรที่อยากได้ตัว สำหรับดีแคลน ไรซ์นะครับ กลายเป็นที่หมายปองของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป หลังเจ้าตัวนะครับได้โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมเลย จนมีส่วนทำให้เวสต์แฮมเนี่ยอยู่รอดต่อไปในลีกพรีเมียร์ลีก รวมถึงพาทีมไปคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมาครองได้อีกด้วย จนล่าสุดนะครับทำให้เดวิดซัลลิแวนประธานสโมสรขุนค้อนได้ออกมายอมรับว่า คงเป็นเรื่องที่ยากที่จะรั้งตัวของไรซ์ให้อยู่กับทีมต่อไป แม้ทางสโมสรเองจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้สูงถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ตาม ดังนั้นหลังจากนี้จึงได้เตรียมเปิดรับข้อเสนอจากทุกสโมสรเลย เพื่อปล่อยไรซ์ออกไปหาประสบการณ์ และเล่นให้กับทีมที่ต้องการต่อไป โดยตอนนี้นะครับก็มีทีมที่สนใจอย่างอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และบาเยิร์นมิวนิก ให้ความสนใจอยากได้ตัวของไรซ์ซึ่งคาดว่าค่าตัวของไรซ์เนี่ย น่าจะจบเกินที่100 ล้านปอนด์อย่างแน่นอน และเรื่องต่อมาของเรากันนะครับ ก็ยังอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ซึ่งทางเวสต์แฮมนะครับกำลังยื่นพิจารณาค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พิจารณาในการย้ายเข้ามาร่วมทีม ESPN นะครับสื่อชั้นนำได้ประโคมข่าวว่า เวสต์แฮมเนี่ยยังคงติดตามฟอร์มของแม็กไกวร์มาอย่างต่อเนื่องเลย หลังจากที่ตลาดนักเตะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาขุนค้อนเองก็ได้เคยสอบถามไปทางแมนยูแล้ว ถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 29 ปีท่านนี้ ในห้วงที่ผ่านมานะครับเอริก เทนฮากนายใหญ่ของแมนยูได้ปฏิเสธที่จะปล่อยตัวแม็กไกวร์ออกไป เนื่องจากเจ้าตัวนะครับมองว่าแม็กไกวร์ยังเป็นกำลังเสริมชั้นดีให้กับราฟาเอล ลาวาน ลิซานโดร มาร์ติเนส สองกองหลังตัวหลัก อย่างไรก็ตามนะครับในสถานการณ์ล่าสุดเลย ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วหลังจากที่เอริก เทนฮากเองก็ได้มองหากองหลังตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพปีหน้า และพร้อมที่จะปล่อยตัวแม็กไกวร์ออกไปหาประสบการณ์ที่เหมาะสม ซึ่งทางเวสต์แฮมนะครับก็ได้เตรียมเปิดฉากพูดคุยกับปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าสำหรับเวสต์แฮมนะครับก็ยังต้องเจองานหนักหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็กำลังให้ความสนใจในตัวของแม็กไกวร์อีกเช่นกัน และเราก็มาที่เรื่องสุดท้ายกันเลยนะครับผมริยามาเลส ปีกทีมชาติแอลจีเรียของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้เตรียมบอกปัดข้อเสนอจากอันอาลีสโมสรมหาเศรษฐีแห่งลีกซาอุดิอาระเบีย เนื่องจากเจ้าตัวนะครับยังต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไป เจมส์เบนเก้นักข่าวของ CBS Sport ได้รายงานว่า ตัวรุกวัย 32 ปี เป็นเป้าหมายอันดับแรกที่อันอาลีอยากได้ตัวเข้าไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ซึ่งประธานสโมสรของทีมตะวันออกกลางนั้นกำลังอยู่ในอังกฤษ เพื่อเตรียมเปิดฉากพูดคุยกับแมนซิตี้ในเร็วๆนี้อีกด้วย ซึ่งทางอันอาลีนะครับก็พร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยแบบมหาศาลให้ได้พิจารณากันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางเจ้าตัวนั้น ก็ได้อยากที่จะเล่นในยุโรปต่อไปมากกว่าเข้าไปค้าแข้งให้กับลีกซาอุดีอาระเบีย สำหรับเจ้าตัวนะครับก็ยังเหลือสัญญากับแมนซิตี้จนถึงปี 2025 และมีค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์
ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ